อืม
งวดต่อไปพอได้ฝึกฝืนขึ้นมาแล้วล่ะอ้าวคือว่างวดสิฮอดเนี่ยพอมีความมั่นใจแฮงเด้
อืม อืม
คือว่าตัวนี้บ่ทันได้ว่ามั่นใจนั่งทั้งเลขทั้งเบอร์ปานใดเด้
ครับผม
มั่นใจว่าพี่น้องต้องได้เงินแท้
อ๋อ
เฮ็ดจังได๋พอมั่นใจไว้น้อยๆ 100% เลย
อืม
ตามที่ปู่เพิ่นเข้ามาหา
โอ
เพิ่นใจหายแล้ว
้ ครับ
เพิ่นนี่ก็ว่าคือจังเพิ่นว่า เป็นคนมักย่องแน่อยู่ใด ถ้าได้ยินข่าวบ่ดีทั้งนั้นทั้งนี้วางจันจังซี่คืออยากหึดใส่ได้ปู่ก็ได้
อ๋อ อืม
กูสิให้ออกมาให้มันเต็มที่เลยงวดนี้
ครับ
นี่ล่ะบ่ให้ดน ได้เว้ากับเสี่ยเล่ล่ะว่าโทษเด้อเสี่ยอย่าว่า พี่อ้ายมันเป็นล่ะได้เป็นล่ะปู่คือคล้ายๆกับปู่มาตอง
อืม
บ่ให้เกิน 3-4 มื้อปล่อยแท้
อืม
ผู้ใดสิว่าจังใดสำนักใดก็แล้วแต่
ครับ
ขอโทษเถาะ
ครับ
ตัวนี้บ่ได้ว่าสิไปปล่อยบ่ได้ว่าหวังความดีความเด่นใด
อืม
พ่อก็อยู่ไปตามประสาของพ่อนี่ล่ะ
ครับ
พ่อเองก็บ่ได้โกนหัวห่มเหลียง บางเที่ยก็กินข้าว3 เวลา 4 เวลาพุ่นดอก
ครับ
บางเที่ยตั้งแต่ มาอยู่กับปู่นี่ มันบ่ได้กิน3 เวลา 4 เวลาสติ
<chuckles>
มื้อละเวลาก็ยังบ่ได้กิน คิดเอาเท่านั้น
มื้อละเวลา
บางครั้งบางเที่ยพอยังหันท่าเลย
อืม
พระพรรษา2 พรรษานี่บ่สู้พอดอก
อืม
อีหลี พออยู่ได้
ครับ
ที่นี่ก็คือยังมาเว้ามื้อนี้ล่ะกับเบาซักกับ FC
ครับ
คนคิงคนหัวพอเริ่มเป็นอีกคือเก่า
อ๋อ
มันลุกขึ้นแล้วก็นักในหัวเขาเลยเด้
โอ้
พอหูอยู่
ครับ
กั้นใจไว้เอา อยากให้มัน วิดๆไปซะก่อนให้พี่น้องผู้ที่เพิ่นยังบ่ทันได้เงินได้ทองก็มี
ครับ
เจ้ามือนัดจ่ายมื้อนี้ก็มีผู้ใดเป็นแสนน่ะ
โอ
ให้มันวิดๆซะก่อน
้ ครับ
พอสิปล่อยเลย
ครับ
ปล่อยแล้วก็สิบ่ให้อยู่ซ้ำสิให้ เมียนเลย
อืม
พ่อมั่นใจเพราะหยังพ่อ อีพ่อเฮ็ดมาแต่กี้แต่ก่อนพ่อคือบ่เว้าจังซี่
ครับ
มันเป็นเองเบาสักมันเป็นในโตพ่อนี่ล่ะ
อืม อ๋อ
เป็นแท้
ครับ
แล้วที่นี่ก็ บ่พ่อก็บ่อยากเว้าออกมาดอก เรื่องของพ่อเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์คือกันหรือว่าเรื่องของเบาสักนี่
ครับ
อาจจะทำมาหากินไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดธุรกิจอีหยังหรือว่าเดินทางไปไสมาไสไปเฮ็ดข่าวเฮ็ด
ครับ
YouTube นี่ล่ะ
ครับ
มันเป็นจังไดพ่อก็ฮู้แล้วเด้
อืม
พอแต่ว่าพ่อบ่อยากเว้าเนาะมันปล่อยออกไปมันก็สิเป็นสิ่งที่บ่ดีเด้อเขาสิแนมเฮาทางที่ผิดเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ตอนนี้พ่อก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้
อืม
พ่อนับถือหมดเคารพนับถือหมด FC ทุกหม่องทุกบ่อนหรือว่า YouTube ทุกท่านทุกคนเนาะ
ครับผม
ที่มาเป็นเก้าคน20คนพ่อก็ให้ความร่วมมือเหมือนพ่อบ่เคยไปติไปเตียนไปเว้าผู้ใดเนาะ
ครับ ครับผม
คือต่างคนต่างทำมาหากิน ทีนี้พ่อก็บอกว่ามันมีเวลาว่างๆสิเว้าให้ฟังดอก
ครับ
ตัวนี้คือบ่แม่นว่ามีเปลี่ยนผงหมู่พวกสิเว้ามาจังซั่นจังซี่บ่น้ออีพ่อจัง
<chuckles>
อยากเว้าเนาะบ่แม่น
ครับ อืม
มีตัวนี้พอว่ามันมานิมิตคำฝันว่ามีคนใส่กระโจมหัวยางงามเลย
อืม
ไอ้ปะคีม้าผัดเป็นม้าออกสีขาวครึ่งหนึ่ง
อืม
มาเยี่ยมปู่
ครับ
มาเยี่ยมปู่เพิ่นว่าจังใดลูกศิษย์ลูกหา YouTube เนี่ยเพิ่นบอกว่าไปไสมาไสก็บ่ตกต่ำดอกบ่าวศักดิ์
โอ้ สาธุครับผม
เพิ่นบอกว่าในหน้าที่การงานเฮ็ดจังไดเจ้าก็บ่ทุกข์บ่จน
อืม
ปู่เพิ่น
ครับ
นำดูแลเลย
อืม
เพิ่นบอกว่ามีน้ำใจมีศีลมีธรรมกว่าซุหม่องเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็พอการเคารพนับถือเหมือนนั่นล่ะผู้ใดมาก็สร้างบ่ว่าแต่สิเป็น FC ทุกท่านทุกคนนั่น YouTube ทุกหม่องทุกบ่อนมาตะไกลตะไกลพ่อก็บ่เคยล่วงเกินบ่เคยลบหลู่เด้อ
ครับผม
พอให้ความร่วมมือเมื่อติดตามไปเรื่อยๆเด้อทั้งของช่องของบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับผม
มีหยังก็ให้ติดต่อหาทางบ่าวศักดิ์นั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าพ่อเองโทรศัพท์พ่อก็บ่ค่อยถนัดปานใด
อืม
บางคนก็ถามมาว่าพ่อมีเฟซมีไลน์บ่ถ้าที่เฮ็ดไปพ่อก็บ่ฮู้เล่นฮู้เบิดฮู้เบิ่งอะนะ
อา
มีถ้าไว้ถ้ากดรับเพิ่นอย่างเดียว
อืม
ตัวนี้ก็อย่าว่าพ่อบ่อยากรับอยากหยังเด้
ครับ
พ่อให้ความร่วมมือเมื่อที่พ่อเฮ็ดมาเนี่ยถึงพ่อสิเก็บที่ไข้ได้ป่วยปานใดพ่อก็ฝืนไปเนาะ
ครับ
ขนาดเว้ายังเมียยังฟาวอยู่พ่อก็ฝืนไปเด้
อืม
ถ้าแม่นหม่องอื่นพ่อก็บ่ไปอีหลีตัวนี้ถ้าได้ยินข่าวว่าที่มาจั่งซั้นจั่งซี้ใจมันอยู่บ่ได้นะ
อืม
พ่อเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
YouTube ทุกคนคือเป็นห่วงว่าซะง่ายๆห่วงบ่าวศักดิ์แฮง
ครับผม
ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจังใด
อืม
มันเป็นในโตเจ้าของ
ครับ
ก็คืออย่างลางเที่ยมานั่นคันบ่เห็นนี่นางน้อยมาจั่งซี้ก็อยากจะถามหา
อืม
ปกติเฮาบ่เคยอันนี้กันปานใด
ครับผม
พ่อก็บ่ได้ว่าอย่างนั้นจั่งซี้ดอก YouTube ทุกหม่องทุกบ่อนที่มาเก้าคน20คนเก้าช่อง20ช่องพ่อก็ให้ความร่วมมือเหมือนนั่นล่ะ
ครับ
พ่อบ่เคยไปยุไปแย่ผู้นั้นผู้นี้ดอกบ่เป็นหยัง จักสิหาดีส่ำพ่อได้ส่ำใด พ่อเฮ็ดหยังลงไปพ่อก็บ่เคยได้ออกในคลิปในไลน์ไปว่าพ่อนี่วิเศษวิโส มีความเก่งกล้าดีเด่นเด้ พ่อบ่เคยเว้า ตรงนี้พ่อก็อาศัยแต่ว่าญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนี่ย ใกล้ไกลเพิ่นก็มาเนาะ คือเฮ็ดหยังให้เพิ่นไปจั่งซี้ มันบ่พอดีเพิ่นก็ดี
ครับ
เฮ็ดหยังเจ็บไข้ได้ป่วยคือกัน ลุกบ่ได้ มาเป่าเฮ็ดน้ำมนต์ให้เพิ่นไป เพิ่นก็เซาลุกได้จั่งซี้ คือเดี๋ยวนี้มันก็คืออยู่ในความเพิ่นเคารพนับถือศรัทธาพ่อดอก
ครับ
พ่อยังพ่อก็บ่ได้ว่าพ่อมีหยัง พ่อก็ถืออยู่นำครูบาอาจารย์คือกัน หรือว่าหาบางครั้งบางเทื่อบุญบารมีของครูบาอาจารย์เพิ่นสิซอยพ่อ เฮ็ดหยังก็บ่พอดีมันก็ดี เฮ็ดหยังบ่พอได้มันก็ได้นั่นเนาะ
ครับพ่อ
อาจสิเป็นอย่างเทวดาฟ้าดินเพิ่นยังซอยพ่ออยู่ดอก สิ่งใดบ่ดับบ่ดีเพิ่นก็สินำเบิ่งนำแนมเฮา
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดดีหรือว่าผู้ใดเฮ็ดชั่ว สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเพิ่น เพิ่นสิมาง่อยอยู่ในต้นไม้ต้นไหลข้างบ้านข้างเฮือนเฮาก็บ่มีไผฮู้ไผเห็นดอกเนาะ
ครับ
มันบ่มีไผฮู้เด้ ความเจ็บความเป็น เพิ่นบ่ได้ระบุให้ในทะเบียนบ้านก็ดี เพิ่นบ่ได้ว่าสิตายมื้อนั้นมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ได้บอก
ครับ
เพิ่นก็บอกแต่มื้อเกิดเดือนเกิดแค่นั้นเอง ก็คือพ่อนั่นล่ะ พ่อก็บ่ได้ว่าพ่อเก่งดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ผู้อื่นเฮ็ดได้ หาลางเทื่อพ่อก็ไปเฮ็ดของเจ้าของคือกัน ไปหาผู้เพิ่นครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นอาวุโสกว่าคือกัน เว้าเรื่องว่าครูบาอาจารย์นี่หลาย เว้าเป็น 10 พุ้นล่ะ ที่พ่อไปร่ำไปเรียนนำเพิ่นมานี่
ครับ
หลาย ถ้ายายลาวบ่บอกให้พ่อหยุด พ่อก็ยังสิเอาไปเรื่อยๆ อยู่ พ่อก็เลยว่าปัญหามันผิดมันพลาดมา เพิ่นก็สิแต่งให้บ่ถืกจั่งซี้นะ พ่อจั่งได้หยุด ก็เคารพนับถือไว้ทุกหม่องทุกบ่อน ครูบาอาจารย์ก็ดี พ่อก็อยู่ไป หาบางครั้งบางเทื่อบุญบารมีเพิ่นซอยพ่อเฮ็ดหยังบ่พอได้มันก็ได้นั่นล่ะบ่าวศักดิ์ คือจั่งบ่าวศักดิ์คือกัน บางครั้งบางเทื่อพ่อเว้าอีหยังออกไปจั่งซี้ เฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอันใดบ่พอรวยก็ให้รวยเด้อ มันก็เป็นคือปากพ่อเว้าอยู่เด้
ตั้งแต่ผมย่างมาฮอดว่าหั่น ข้อยโทรมาจากหมอลำนี่
นั่นเอาส่ำใด
ตั้งแต่เขามาห้องนี้นะ <laughs> ย่างมาห้องนี้เมื่อกี้
บัดนี้ ก็พอที่หารเว้าว่า แต่ว่าพ่อก็บ่อยากเว้าออกไป
ครับ
บางคนเขาก็สิคิดว่า เอ๊ะ เป็นหยังหนออาจารย์แมว คือจั่งเว้าเบี้ยนเบี้ยนไปเตะเข้าแต่ทางบ่าวศักดิ์แท้ มันสิเป็นการฟังบ่ค่อยดีเนาะ
ครับ
บางคนก็สิว่าเฮานี่ ไอ้หอบอุ้มบ่าวศักดิ์แฮง ตัวนี้ก็พอที่หารเว้า เป็นหยังยังวางซั่น พ่อมานิมิตคำฝันเมื่อคืนนี่ คิดว่าแทบบ่ได้นอน
ครับ
ว่าเพิ่นใส่กระโจมหัวนี่
ครับ
นำหมู่นี่เพิ่นมีอิหยังเหลี่ยมๆ ฮัดนี่ นี่ฮัดนำนี่ ม้าเพิ่นน่ะพัดข้างขา ขาหลังนี่สีขาว ทั้งขาหน้านี่เป็นออกสีเหลืองๆ คือสีทอง ขี่มานำกันกับปู่
ครับ
มา นั่นล่ะปู่เพิ่นจั่งได้ถือไม้งอๆ คือบ่ใหญ่ดอก ส่ำหวาย เพิ่นเอาไปตีกองไฟพร แล้วทีนี้คนคนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นลงมาแต่ทางเทิง ครับ ให้เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาผู้ใดมันดีมันชั่ว ผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจซื่อสัตย์นะ ให้เบิ่งเอา แต่อย่าถิ่มเด้อลูกเฮานะ เพิ่นเว้ากับพ่อเด้
ครับ
ตัวนี้พ่อเว้าซะตรงๆ ผู้ใดล่ะเนาะปู่ ผู้ใด ปู่บ่ตอบ อันคนที่ใส่กระโจมหัวแหลมๆ น่ะ เบิ่งเอาเองก็คงสิฮู้ ที่บ่เคยถิ่มเคยปะมากับลูกกับเต้ากับเมียเพิ่นอยู่ประจำ พ่อก็มานึกฮู้แล้วล่ะ ตัวนี้อย่าให้เว้าออกสื่อเถาะ เดี๋ยวสิว่าหอบอุ้มทางนี้
สาธุ แม่นบ่
แต่ก็พ่อก็เคยบอกเนาะ ที่มาบ่ว่าแต่ผู้ใด พ่อบ่เคยหวงห้ามเด้
ครับผม
แม่นบ่ฮู้มื้อก็โทรมาถามมา ลางเทื่อจะได้เห็นนั่นเห็นนี่ พ่อก็บอกไปสู่คนนั่นล่ะ พ่อบ่เคยว่าอย่ามาเด้อ พ่อก็บ่เคยว่าดอก
ครับผม
พ่อให้ซอยสู่คนนั่นล่ะ คือเฮาทำมาหากินสู่คน
ครับ
พ่อก็บ่เคยได้เอิ้นได้เรียกร้อง บ่ว่าแต่ในยูทูบ ในเอฟซี ผู้ใดเพิ่นเมตตาสงสาร เพิ่นก็ให้พ่อไปซื้อหวานซื้อยา 100 200 ตัวนี้พ่อจั่งหากินหาใช้เด้อ
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน หรือว่าอยู่ใกล้ชิดติดกันนี่ล่ะ ในจังหวัดศรีสะเกษเฮาก็คือกัน
ครับ
สิเป็นเกจิใหญ่เกจิดังหม่องใดพ่อก็เคารพนับถือหมด สิ่งใดที่ว่าพ่อเว้าไปหาบางครั้งบางเทื่อพ่อได้เว้าหยังผิดพลาดออกไป ตัวนี้พ่อขอโทษขออภัย ขออโหสิทุกๆหม่องทุกๆบ่อนเด้อ งวดสิฮอดเฮ็ดจั่งใดพ่อก็เดี่ยวเลยล่ะ เดี่ยวอีหลี ก็สิหารวางซั่น คือมันมีคนใส่กระโจมหัวนี่ ลงมานะ มาเว้ามันเหมาะแฮง งวดนี้มึงได้จั่งใดมึงก็บ่ทอนรับดอก แขกคนสิมานี่ มาทุกทั่วสารทิศเลยเพิ่นว่า ก็พ่อก็เลยว่าในนิมิตคำฝันพ่อจั่งว่ามั่นใจ บัดเพิ่นสิไป เพิ่นปีนขึ้นเหยียบอันทั้งเส้นนองมานะ ปู่นี่ล่ะ
ครับ
ไอ้ผู้เพิ่นนั่งทางเทิงว่า โอ้ย จั่งแม่นโง่ คนเดไม้ให้จับก็บ่จับเนาะ เพิ่นว่า ปีนขึ้นสามเทื่อก็หลุยตกลงคือเก่า ปู่อยู่ทางเทิงเพิ่นจังเดเอาไม้เดทั้งงอๆ มาให้เพิ่นจับเพิ่นดึงกันขึ้นไป บัดสิไป เพราะว่าในนิมิตคำขวัญว่าเสียงหมามันฮ้อง หายแนมไปพู้นเห็นลอยอยู่พู้น ลอยไปเสียงหมาฮ้องไปพู้นล่ะ คือเพิ่นสิไปส่งกันคือจังใด ก็มีเท่านั้นเอง หลังจากเลขเบอร์ออกเนาะ
ครับ
ทีนี้งวดนี้ก็รอถ้าเบิ่งเอา
ครับ
พ่อก็สิบอกไว้ก่อนเด้อ ครับ พ่อสิบ่ให้ดนเด้
ครับ
จังได๋ก็ปล่อยก่อนหมู่
จัดเลย
จัดแท้ พอได้ฟื้นขึ้นมา มันเป็นในโตนะลูก
ครับ
เออ เว้ากับบ่าวศักดิ์จังซี่ มันฮึดอยากเว้านะ แต่บ่ทัน อดไว้สักก่อน
ครับผม ไปรอมื้อนั้นเนาะ
เออ เอาให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ บ่ว่าแต่สิลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ในอำเภอใดตำบลใดก็ดี หรือว่าในนี่ล่ะ เมิดทุกจังหวัดในประเทศไทยเนาะ
ครับ
ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำไปคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเด้อปู่เอ้ย ผู้ที่เพิ่นยังไปลำบากไปเป็นขี้ข้าเขาอยู่ ก็ให้นำไปบันดลบันดาลให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้กินได้อยาก ให้เพิ่นมีโชคมีชัย ทำมาหากินก็ให้รวยๆ ให้เจริญเจริญเด้อ บัดนี้ สาธุ สาธุ